สวัสดีครับ วันนี้พี่แม็ก มีโจทย์เกี่ยวกับการหาลิมิตครับ ทีนี้ใช้ทฤษฎีบทครับ เป็นพื้นฐานง่ายๆ ตั้งแต่แรก ๆ เลยที่เรา เรียนเกี่ยวกับเรื่องลิมิตนะครับ คือการแทนค่าไปแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ แต่พี่แม็กจะพาทำทั้ง2อย่างก็คือการใช้ทฤษฎีบท คือการกระจายลิมิตเข้า แล้วก็การ แทนค่าแล้วก็ตอบเลย จริงๆได้ทั้ง2ข้อนะครับ โอเคเรามาลุยกันเลยครับ ตรงนี้โจทย์โน้ตนิดนึงว่าเป็นโจทย์ที่ ลิมิตต้องหาค่าได้นะครับ คือบางทีมันลิมิตหาค่าไม่ได้ ถ้าเรา เรียนในระดับเลเวลถัดไปก็จะมีลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา ถ้าลิมิตซ้ายลิมิตขวาไม่เท่ากันลิมิตก็หาค่าไม่ได้ท่านเอง ทีนี้พี่แม็ก assume ว่าโจทย์ข้อเนี้ย ลิมิตหาค่าได้นะครับ ลุยเลยครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตามทฤษฎีบทก่อนนะ พี่แม็กขอแบ่งครึ่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ตามทฤษฎีบทครับ กลายเป็นลิมิตเท่าไหร่ครับ ของเราคูณกระจายลิมิตเข้าไป นี่เราก็คูณกระจายลิมิตเข้าไปในแต่ละพจน์นั่นเองครับ ก็จะกลายเป็น ลิมิตของ 3x นะครับ x เข้าใกล้8ครับ ลบด้วยลิมิต ของ x ยกกำลัง4ส่วน3 x เข้าใกล้8ครับ บวกด้วย ลิมิตของ 2 x ยกกำลัง2ส่วน3 x เข้าใกล้8ครับเนี่ยคือตามทฤษฎีบท คือถ้ามีพจน์หลายพจน์ บวกลบกันอยู่ครับ เราสามารถกระจายลิมิตเข้าไปได้เลย นะครับ ทีนี้ ค่าคงที่เราสามารถดึงออกมาได้นะครับ นอกลิมิตได้ เพราะนั้น บรรทัดถัดไปก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ3ดึงออกมาครับ เป็นลิมิตของ x x เข้าใกล้8ครับ ลบด้วย ลิมิตของ x ยกกำลัง4ส่วน3ครับ x เข้าใกล้8ครับ ฝั่งนี้มี2ดึงออกมากลายเป็นบวก2ครับ ลิมิตของ x ยกกำลัง3ส่วน2 x เข้าใกล้8ครับ อันนี้ก็อีกทฤษฎีบทหนึ่งคือการดึงค่าคงที่ออกมาได้เลยนะครับ ออกมาข้างหน้าลิมิตได้ ถึงตอนนี้เราก็สามารถแทนค่าลิมิตเข้าไปได้แล้วนะครับ ครับก็กลายพี่แม็กก็แทนค่า a เข้าไป a ในนี้คือ8ตรงนี้ แทนเข้าไปครับ ในฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ กลายเป็น3 8 แทนเข้าไปที่ x ก็จะกลายเป็น8ครับ ลบด้วย8ยกกำลัง4ส่วน3ครับ บวกด้วย2คูณอยู่กับ8ยกกำลัง2ส่วน3ครับ ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ8 3 24ครับตรงนี้24ครับ8ยกกำลัง4ส่วน3ครับ ถึงตอนนี้ ปัญหาใหญ่สำหรับคนที่ไม่แน่นสมบัติเลขยกกำลังนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แม็กพาลุยไปพร้อมกันเลยครับ8ยกกำลัง4ส่วน3เราก็เปลี่ยน8ให้เป็นเลขยกชี้กำลังก่อนเลขยกกำลังก่อนนะครับ จริงๆ8ก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเองใช่ไหมครับก็กลายเป็น2ยกกำลัง3ครับ ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน3อีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับมันจะง่ายขึ้น บวกด้วย2ครับ คูณอยู่กับ8ก็เปลี่ยนเป็น2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน3อีกทีหนึ่งครับ ถึงตอนนี้ถ้าเราคูณ4ส่วน3เข้าไปใน ตัวยกกำลังเนี่ยที่เราแปลงจาก2ยกกำลัง3ไปแล้วมันจะสามารถตัดกันได้ใช่ไหมครับตามสมบัติเลขยกกำลังครับเพราะฉะนั้น3ก็สามารถตัด3ได้3ก็สามารถตัด3ได้เพราะนั้นหมดปัญหาเรื่อง8ยกกำลัง4ส่วน3หรือ8ยกกำลัง2ส่วน3แล้วนะครับ ถ้ายากก็คือยากตรงนี้แหละครับโจทย์ข้อนี้ก็คือมันก็จะทบทวนเรื่องสมบัติ เลขยกกำลังเรานะครับถ้าเราไม่แน่นเราก็จบถึงเราแทนค่าไปก็ไม่มีคำตอบออกมาได้ก็จะติดอย่างนั้นแหละครับ โอเคต่อ กลายเป็น24ครับเหลือ2ยกกำลัง4 2กำลัง4เป็นเท่าไหร่ครับ16ครับเป็นลบ16บวกด้วย2ยกกำลัง2เป็น4คูณ2อีกทีเป็น8ครับ ตรงนี้นะครับพจน์นี้เป็นเท่านี้ครับ24ลบ16บวก8เหลือ16ครับ เห็นไหมถึงข้อนี้ก็ตอบแล้ว อันนี้คือตามทฤษฎีเป๊ะๆครับ ตามทฤษฎีบทครับ ซึ่งน้องๆมัธยมเนี่ยมักจะทำอย่างนี้ก็คืออาจารย์มัธยมเนี่ยจะสอนอย่างนี้เด๊ะๆเลย แต่ทีนี้เรามาดู ในเลเวลถัดไปที่เรา เหมือนเรารู้กับลิมิตมาเยอะขึ้นนะเราสามารถแทนเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกระจายอย่างนี้ครับไม่ต้องใช้ทฤษฎีบทครับ พี่แม็กเขียนฝั่งนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ พี่แม็กเขียนโจทย์ไปก่อนนะครับ ลบ x กำลัง4ส่วน3บวก2 x ยกกำลัง2ส่วน3พี่แม็กจะบอกว่าจริงๆไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดทั้ง2อย่างครับแต่บาง ไอ้ฝั่งเนี้ยจะเป็นการแสดงวิธีทำนะคือถ้าโจทย์ให้แสดงวิธีทำเราจำเป็นต้องไปทำอย่างนี้แต่ถ้าโจทย์เป็น choice เนี่ยเราทำอย่างนี้ได้เลยหรือเราแทนค่า8เข้าไปเลยครับเพราะนั้นพี่แม็กข้อเนี้ยพี่แม็กแทน8ลงไปเลย ที่สมการเลยเป็น3คูณ8อย่างนี้เลยครับลบ8ยกกำลัง4ส่วน3ครับบวกด้วย2คูณอยู่กับ8ยกกำลัง2ส่วน3ครับเห็นไหมครับถ้าพี่แม็กแทนเข้าไปตรงนี้เลยมันก็จะมาอยู่บรรทัดที่4ที่5ของการแสดงวิธีทำตรงนี้เลยครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็น24ลบ16บวก8ครับเท่ากับ16ครับ เห็นไหม ฝั่งนี้ใช้เวลาสัก 4-5 นาทีฝั่งนี้สัก 2-3 นาทีก็เสร็จนะฮะ ถ้าให้พี่แม็กแนะนำก็ต้องดูนะว่าโจทย์อาจารย์ให้แสดงวิธีทำหรือเป็น choice นะถ้าเป็น choice เอาฝั่งนี้ครับ ถ้าแสดงวิธีทำเอาฝั่งนี้ครับ ก็โจทย์ข้อนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ trick ของมันก็แค่การแทนค่าเข้าไปแล้วก็รู้สมบัติการยกกำลังเท่านั้นเองโจทย์ข้อนี้นะครับคือตรงนี้ โอเคครับขอให้น้องๆสู้ๆนะครับสวัสดีครับ